โอเคก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดวันนี้นะฮะวันนี้ผมพาท่านเข้ามาในสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก หมดเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็ทำงานกันต่อเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะ เป็นสวนหมากนะครับพร้อมกับสวนโกโก้และยังมีพืชบางชนิดนะครับมีทั้งกล้วยมีทั้งมะนาวบ้างนะฮะอันนี้ก็จะบอกทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าสามารถปลูกแซมได้กับพืชทุกชนิดนะครับฉะนั้น ท่านไหนนะฮะหรือพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือท่านที่เป็นข้าราชการนะฮะที่มีที่เป็นจำนวนมากนะครับนับจากนี้ไปนะฮะก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า ในเรื่องของ ที่ดินว่างเปล่าที่ดินเป็นมรดกนะครับก็ ทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าปีนี้นะซึ่งเป็นปีที่ดุเดือดมากนะครับในเรื่องของที่ดินว่างเปล่านะฮะมันเกี่ยวเรื่องภาษีนะครับฉะนั้น ผมอยากจะฝากกับ พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังวันนี้นับจากนี้เป็นต้นไปเลยนะครับก็อยากจะบอกท่านนะครับว่าถ้าเรามีที่มากๆนะครับอย่างน้อยๆณตอนนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นในเรื่องของหมากนะครับ หมากชนิดนี้นะฮะเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนะครับซึ่งทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับเราเองก็ดำเนินธุรกิจมาเข้าปีที่8แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า ปลูกง่ายนะฮะมันไม่มีพืชศัตรูมารบกวนนะครับหมากโดยเฉพาะท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็น่าจะใช้หมากตัวนี้นะฮะปลูกแซมกับพืชล้มลุกทุกชนิดหรือว่าเป็นพืชไม้ยืนต้นนะครับเพราะเวลาหมากมันออกเนี่ยมันจะขึ้นไปด้านบนนะฮะขึ้นไปด้านบนสูง นะครับสูงขึ้นไปด้านบนเลยนะฮะเราเองก็มีการรับซื้อผลผลิตกลับคืน เหมือนที่เราทำโกโก้มาถึงทุกวันนี้นะฮะก็เข้าปีที่8นะครับ2 product เลยนะฮะที่เราทำนะครับจะเป็นเรื่องของหมากหรือว่าเป็นเรื่องของโกโก้ นะเดี๋ยวเราพาท่านดูนะฮะชมสวนนะครับภาพกว้างๆ นะครับเพราะวันนี้เราได้มาตรวจเยี่ยมแปลงพี่น้องเกษตรกรนะฮะซึ่งเป็นโอกาสจังหวะดีนะครับแล้วก็อยากให้ท่านได้เห็น นะว่าเราลงพื้นที่นะครับเราตรวจเยี่ยมแปลงกันจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้ไม่ว่าจะเป็นหมาก สามารถอยู่ร่วมกันได้ นะพี่น้องที่สนใจจะปลูกนะหรือทุกท่านนะครับที่ชม ย้อนหลังหรือว่าท่านชมไลฟ์สดนะครับก็ สามารถนำหมากชนิดนี้นะฮะปลูกได้เลย นะครับท่านก็ มีเนื้อที่เท่าไหร่ก็เราก็ปลูกไปนะครับเพราะว่าไร่หนึ่งปลูกได้400ต้น นะครับหมากนะฮะมันดูแลง่ายมากๆนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่เป็นวัยเก๋าทั้งหลายนะครับหรือเป็นวัยเกษียณทั้งหลาย ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะเราไม่ต้องไปดูแลมันมากมายนะครับปลูกแล้วเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็เน้นย้ำนะฮะเน้นย้ำสำหรับท่านที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับเป็นที่ดินว่างเปล่า อย่าลืมนะครับเพราะว่าณวันนี้เองนะครับ มีข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่เขาเกี่ยวเรื่องการเก็บภาษีน่าจะแพงขึ้น แพงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ฉะนั้นเราต้องเริ่มนะ เริ่มเลยนะครับ ใช้พืชล้มลุกก็คือหมากเนี่ย ปลูกแซมไปเลยครับ มันดูแลง่าย เหมาะกับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เหมาะกับท่านที่อายุเยอะๆนะครับ ตรงนี้มันดูแลตัวมันเองได้นะครับ เพียงแต่ว่าเบื้องต้นเราก็น่าจะมีน้ำให้บ้างนะครับ เพราะว่าหมากตัวนี้มันเป็นหมากส่งออกนะครับ อย่างที่บอกก็คือไปทำสีทาบ้าน สีย้อมผ้า สีรถยนต์ แล้วก็เป็นกลุ่มสแน็คของขบเคี้ยวนะครับ มันจะไม่เหมือนหมากสมัยก่อนที่กินกับพลูนะฮะ มันคนละอย่างกันนะครับ ก็เชิญชวนนะฮะ เชิญชวนทุกท่านที่มีที่ดินเยอะๆนะครับ หรือสนใจจะปลูก โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะครับ 0969352462 นะครับ ก็ยินดีแนะนำนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะโกโก้และก็หมากนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกไร่ของทางบริษัทนะครับ เราก็มาลงพื้นที่เยี่ยมแปลงอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะ เช่นปกติที่เราเคยเยี่ยมเยียนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากถึงทุกท่านด้วยนะฮะ โดยเฉพาะหมากนะครับ มันเก็บได้ตลอดทั้งปีนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะ อายุ 3 ปี 4 ปีไปแล้วมันถึงได้เก็บผลผลิตนะครับ แต่โกโก้ก็จะเก็บได้เดือนละสองครั้งนะครับ นี่ก็เป็นพืชยืนต้นที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ที่ท่านเห็นนี่คือหมากนะฮะ ที่เราถ่ายให้ดูนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ อย่า